แอปเปิลจะมาบอกเคล็ดลับในการดูแลผิวยังไงให้ใสมีออร่า บอกเลยว่าต้องคู่นี้เท่านั้นนะโทคู่นี้รสจริง กับผลิตภัณฑ์ของ Funny Rose นะคะ ตัวนี้เขาจะมาด้วยกัน 2 ตัวนะคะ ก็จะมีเป็นน้ำตบกับตัวครีมนะ มาเริ่มที่ตัวแรกเลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวอะไรที่สำคัญมากๆนะ กับตัวน้ำตบบำรุงผิวของ Funny Rose Miracle Body Essence นะคะ เป็นขั้นตอนแรกของการเปิดผิวนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตบบำรุงผิวกายที่มีความซึมเร็วนะ น้ำตบจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เวลาตบลงบนผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยสดชื่นแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะตัวนี้จะอุดมไปด้วยสารสกัดจากวิตามินซีและกลูตาไทโอนนะคะ ที่ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีสีผิวที่สม่ำเสมอลดพวกจุดด่างดำผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติและยังมีพวกคอลลาเจนว่านหางจระเข้ตัวน้ำตบตัวนี้ยังช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความนุ่มชุ่มชื้นด้วยหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาลงด้วย Funny Rose Whitening Body Lotion นะคะ ตัวนี้จะช่วยปกป้องผิวแบบขั้นพิเศษ ตัวนี้จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นปกป้องผิวจากความหมองคล้ำนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีสุขภาพดีอย่างเป็นธรรมชาติคำว่าต้องใช้คู่กันและเป็นประจำทุกวันนะเธอจะได้ผิวใสและออร่าแบบนี้แนะนำให้ไปลองจริงๆสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวแอปเปิลปักตะกร้าไว้ให้นะคะ